ไลฟ์สไตล์ในการเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับเขาถึงมี 1 วัน 7 วัน 30 วัน 15 วันโอ้ย8 วัน 10 วันอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของแต่ละคนนั่นเองนะครับเขาถึงมีมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะวันนี้นะครับเรามาพูดถึงการใช้งาน 15 วันกันดีกว่านะครับเพราะว่า มีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับก็ได้เข้ามาถามกันนะครับว่าขอแบบ 15 วันราคาเบาๆหน่อยนะ
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิมโปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
อินเทอร์เน็ตแบบ 15 วันนะครับมันจะมีค่อนข้างน้อยนะครับที่เป็นราคาประหยัดประหยัดเนี่ยน้อยมากนะครับส่วนใหญ่เนี่ยราคามันก็จะแตะพุ่งทะยาน100 up ขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบเต็มสปีดนะครับแบบเต็มสปีด แบบจำกัดความเร็วแล้วก็จำกัดปริมาณเนี่ยก็น้อยมากครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเต็มสปีดเลยแล้วก็ใช้กัน 15 วันนั่นเองและสำหรับคนที่ต้องการแบบ 15 วันนะครับผมแนะนำตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นความเร็ว 4 เมกะบิตนะครับ100 บาท 100 บาทนี่คือรวมภาษีแล้วนะทุกคนใช้ได้ยาวๆ 15 วันนะครับและจะจำกัดอินเทอร์เน็ตเอาไว้ที่ 20 กิกะไบต์นะครับ20 กิกะไบต์นะและก็ได้ Wi-Fi ไม่อั้นมาใช้งานด้วยนะครับและระบบเนี่ยจะต่ออายุอัตโนมัติให้ด้วยนะครับทุกๆ 15 วัน สรุปแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะจ่าย 200 บาทครับก็จะได้อินเทอร์เน็ตเนี่ย 40 กิกถ้ารวมกันนะ ต้นเดือน 15 วันใช่ไหมได้ 20แล้วก็มาตัดอีก ปลายเดือนนะครับก็ได้ 20 เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ40 กิกต่อเดือนนั่นเองหรือถ้าเราไม่ต้องการขอเล่นแค่ 15 วันอีก 15 วันให้หลังเนี่ยไม่เอาแล้วก็สามารถยกเลิกได้นะครับด้วยการกด ดอกจัน190ดอกจัน1สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับเดี๋ยวมันก็จะทำการยกเลิก โปรแพ็กเกจตัวนี้ไม่ต่ออัตโนมัติให้นะครับแต่ต้องยกเลิกก่อนอย่างน้อยสักวันหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆนะวันหนึ่งเพื่อให้มันตัดไปเลยหรือ ปล่อยให้มันแบบ ต่อไม่ได้ก็แล้วกันไม่ต้องเติมเงินเข้าไปครับพอแพ็กเกจมันต่อไม่ได้เนี่ยก็มากดตัวนี้ครับเพื่อยกเลิกโปรที่มันค้างอยู่นั่นเองระบบต่อไปได้แล้ว ก็อย่าเพิ่งเติมเงินเข้าซิมนะให้ยกเลิกก่อนด้วยการกดรหัสนี้ครับดอกจัน901ดอกจัน0สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับระบบก็จะยกเลิกไอ้ที่มันค้างอยู่แบบต่ออัตโนมัติเนี่ยปึดออกไปแล้วเราก็ค่อยหาแพ็กเกจตัวอื่นสมัครนั่นเองนะครับถ้าใครชอบแบบ 15 วันก็กดดอกจัน900ดอกจัน9788สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับเฮ้ข้อดีของตัวนี้ก็มันมี Wi-Fi มาทุกคนนะ แถม Wi-Fi มาแล้วก็เป็นราคาที่โคตรประหยัดนะครับถ้าใครต้องการแบบ 15 วันนะครับส่วนคนที่ต้องการแบบ 30 วันเนี่ย30 วันผมแนะนำ15 เมกดีกว่านะครับ15 เมกตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่200 บาทนะทุกคน200 บาทและมันจะแถมฟรีนะครับเน็ตเต็มสปีดเลย10 กิกะไบต์โอ้10 กิกะไบต์ให้ช่วงหัวมา หลังจากนั้นไปหมด10 กิกแล้วก็จะเข้าสู่ความเร็ว15นะครับ ไอ้10 กิกหมดเนี่ยมันก็จะมีจดหมายแจ้งเตือนมาด้วยนะเฮ้ยคุณใช้เน็ตใกล้จะหมดแล้ว <laughs> อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละแล้วก็จะเข้าสู่ความเร็ว15 เมกะบิตใช้ได้ต่อไปอีก30 กิกนะครับแล้วก็ถ้าใช้หมดตรง30 กิกไปแล้วก็จะฟับ384ข้อดีของโปรตัวนี้ก็คือมันมีค่าโทรทุกเครือข่าย ราคา200เห็นไหมครับถ้าเราไปเล่นแบบ15วันน่ะ15วัน2ครั้งมันก็เป็น200เหมือนกันแต่มันได้เน็ต40นะครับแต่ตัวนี้มันได้แค่30แต่มันมีค่าโทรฟรีมานะครับค่าโทรฟรีทุกเครือข่ายเลยและราคาเนี่ยก็รวมแวตรวมภาษีเหมือนกันเช่นกันนะครับฉะนั้นถ้าใครจะสมัครแบบ30วันไปเลยอย่างเงี้ยผมแนะนำ15 เมกก็กำลังสวยแล้วครับกำลังสวยแล้วมันมีค่าโทรนั่นเองนะครับราคามันก็ไม่ได้โหดไม่ได้สูงจนเกินไปดอกจัน900ดอกจัน1523สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็แนะนำกันเลยและก็สำหรับคนที่ เพิ่งซื้อซิมมาใหม่นะครับ เพิ่งซื้อซิมมาใหม่แล้วก็มีบางท่านแบบอ๋ออยากได้อินเทอร์เน็ตไม่อั้นจังเลยมันมีไหมอ่ะสำหรับซิมใหม่อะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกตามตรงๆเลยนะครับมันก็มีอยู่ตัวหนึ่งซึ่งมันไม่ได้แบบจ่ายที100 200 300 400อย่างเงี้ยมันจ่ายทีเดียวคือ600บาทครับก็คือตัวนี้นั่นเอง4เมกะบิต600บาท60วันตัวนี้ซิมใหม่เพิ่งซื้อซิมมาสมัครได้นะครับสมัครได้ตัวนี้ใช้ได้60วันเฉลี่ยแล้วก็ตกเดือนละ300แต่คือเราต้องจ่ายเป็นก้อนไง600บาทนะครับรวมภาษีแล้ว นั่นแหละครับสำหรับซิมใหม่ผู้ที่เปิดซิมใหม่นะถ้าต้องการเน็ตไม่อั้นจริงๆก็ตัวนี้เอาไปเลยก็4เมกแต่ถ้าไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียสผมก็แนะนำเป็น15ย้อนกลับไปที่15นะครับซิมใหม่ก็สมัครได้ จัดไปแบบนั้นก็ได้เช่นกันครับอ๋อแล้วคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วที่เราพูดถึงโปรไม่อั้นที่มันต้องมีตัวเปิดทางใช่ไหมครับก็ มันมี2ตัวที่เป็นเน็ตแบบเต็มสปีดน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันไม่แพงก็จะมีตัวนี้ครับ1กิก 1กิกะไบต์นะครับ10 บาท ก็อย่างที่ว่าไปนะครับต้องสมัครตัวเบิกทางก่อนนะแล้วก็ค่อยมากดเลขรหัสตรงนี้นะครับดอกจัน900ดอกจัน8139สี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้จะได้เน็ตเต็มสปีดมา1กิกนะครับราคา10 บาท70 สตางค์นั่นเองและอีกตัวหนึ่งครับมันจะได้แบบ30วันเลยเป็น1กิกเหมือนกันครับแต่มันเพิ่มระยะเวลามาให้ครับ30วันตัวนี้จะมีราคา32 บาท10 สตางค์นะครับ กดดอกจัน900ดอกจัน8140สี่เหลี่ยมนะครับ2ตัวเนี้ยก็สำหรับคนที่ต้องการอินเทอร์เน็ตแบบแรงๆแรงๆนะครับแรงๆเพราะว่ามันวิ่งแบบเต็มสปีดเลย4G ก็วิ่งไป300เมกะบิตนะครับ ไม่เกินนั้นนะถ้าเป็น5G ใครใช้เครื่อง 5G เนี่ยมันก็จะวิ่ง1กิกไม่เกิน1กิกะบิตนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมาอยู่ไม่ถึง200-300 เมกะบิตหรอกครับเพราะว่าสัญญาณมือถือมันได้แค่นั้นนะ <laughs> ไอ้ที่เขาไปถึง1กิกะบิตเนี่ยเขาหมายถึงสายแลนอะไรพวกนี้มันต้องเป็นสายครับมันถึงจะได้ speed เต็มๆแต่อันนี้คือมันเป็น ความเร็วอากาศอ่ะมันมาทางอากาศมันก็ได้เต็มได้200ไม่เกิน300เมกะบิตครับประมาณนี้นะครับน่าสนใจทีเดียวนะถ้าใครต้องการ เน็ตเต็มสปีดนะครับก็ใช้วิธีอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละ นะครับถ้าใครติดตามกันก็คงจะรู้วิธีสมัครอยู่แล้วนะผมขี้เกียจอธิบายแล้ว <laughs> ทำมาหลายคลิปแล้วนะครับก็ลองดูก็แล้วการเซฟเก็บเอาไว้ครับสักวันหนึ่งอาจจะเป็นประโยชน์และสักวันหนึ่งเราอาจจะอยากสมัครแบบเต็มสปีดอันนี้ก็เป็นตัวเลือกครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือการแนะนำสมัครอินเทอร์เน็ตนะครับหวังว่า คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการใช้งานทั่วๆไปในปัจจุบันนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ๊ว